ค่ะและที่ท่านเห็นเข้าสู่สนามในเวลานี้นะคะ เป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนนารีนุกูลนะคะ ได้ให้เกียรติมานำขบวนในการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาในปีนี้อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการสุรชัยโสภาพรหมนะคะ ที่อนุเคราะห์ให้มาในวันนี้ค่ะ ค่ะและตามด้วยขบวนเทิดพระเกียรติจากโรงเรียนนารีนุกูลเช่นกันค่ะ ค่ะเดินไปตามสนามเลยนะคะ แล้วเราจะเข้าสู่ สนามหญ้าด้านหน้านะคะ เพื่อรอรับท่านประธานในพิธีค่ะ
ตอนนี้ทุกขบวน มีความพร้อมนะครับแสดงออกซึ่งศักยภาพและความสามารถ ในด้านดนตรีกีฬานะครับ ซึ่งเป็นความสามารถของลูกๆนักเรียนนะครับโดยการสรรสร้างของบุคลากรทางการศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ฝึกฝนลูกๆไว้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเป้าหมายของ
ทุกขบวน
ของการจัดกีฬาในครั้งนี้ก็เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีมีวินัยและส่งเสริมสุขภาพที่ดีของผู้เรียนและครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยค่ะ
ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับท่านจารุวรรณบุญโตท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับท่านได้มา ร่วมต้อนรับลูกขบวนลูกๆกีฬานักเรียนนะครับ
สวยงามมากค่ะและเป็นระเบียบวินัยอย่างยิ่งค่ะ ผู้ฝึกซ้อมนะคะคุณครูคุณครูรุ่งรัตน์ใยเงินนะคะ ค่ะ คุณครูรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะ
ขบวนวงดุริยางค์เสร็จแล้วตามด้วยขบวนเทิดพระเกียรติครับ
ขบวนเทิดพระเกียรติค่ะ
ขบวนเทิดพระเกียรติโดย คณะครูและบุคลากรโรงเรียนนารีนุกูลนะครับ
เจ้าพนักงานเช่นกันค่ะดูแลโดยคุณครูสุรชัยอมรวงศ์ค่ะ
โดยลูกๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับได้อัญเชิญธงตราสัญลักษณ์และก็ธงชาตินะครับ โดยลูกๆนักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนนารีนุกูลนะครับ
เช่นกันค่ะดูแลโดยคุณครูนิธกรประสาทศรีนะคะ
อ้าวสวัสดีครับพี่นั่ง
ตามด้วยธงกีฬานะคะ
ว่าแต่ผู้ใดว่าแต่นักกีฬาทั้งไหน
ของสพม.อบอจเรานะคะ
คนสวยนี่เองเออว่าได้ว่ากันโดน
เกิดขึ้นครั้งแรกต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามสี่ห้าต่อไปครับ
ใช่ค่ะต้องมีนะคะต้องมีครั้งต่อไปนะคะเพราะว่ากีฬาครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีมีวินัยและสร้างสัมพันธภาพระหว่างโรงเรียนเป็นอย่างดีเลยที
ฮะ โอ้ยไปเป็นร่องเพื่อนหรอวะ ครับผม กูเทกูเท
ใช่ครับ
เดียวค่ะ
กูเท
ตามมาด้วยริ้วขบวนของคณะโซนอุบลกลางครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินดำเนินขบวนวงดุริยางค์ของโรงเรียน
ค่ะ โรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีค่ะ
เตรียม โดยการอำนวยการของท่านดรประจักษ์พงษ์วรรณโชติผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
ค่ะ สวยงามมากค่ะ
โซนอุบลกลางนั้นจะประกอบไปด้วยอำเภอเมืองอำเภอม่วงสามสิบแล้วก็อำเภอเขื่องในครับ
อันนี้เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ เป็นวงของโรงเรียนเตรียมอุดม
ผมผมผมบอกเป็นอำเภอออดเราก็แดงเลยเนาะเป็นสหวิทยาเขตครับสหวิทยาเขตสหวิทยาเขต
ใช่ค่ะเป็นสหวิทยาเขตเมืองม่วงสามสิบเมืองดอกบัวขาวใหญ่เขื่องในค่ะ
วงโยธวาทิตของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
กองเชียร์เรือที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการด้วยค่ะ
สุดยอดนะครับลูกๆนักเรียน
มาแล้วนะคะ เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะคะเดินนำหน้าเลยนะคะวันนี้ค่ะ
นำขบวนนักกีฬาโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแล้วก็ท่านร้องนะครับ
โอ ค่ะท่านผู้บริหารนะคะโซน
ตามด้วยขบวน นักกีฬานะครับ
กลางมีแต่คนหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้บริหารของเรานะคะรวมทั้งนักเรียนนะคะหน้าตาสดใสแจ่มใสเข้มแข็งอ่ะเดินเข้มแข็งเลย สีน้ำเงิน
ลูกๆนักเรียนร้อยคนแรกนี่เป็นของโรงเรียนเขื่องในพิทยาคารนะครับ
ค่ะ ท่านผู้บริการจำได้หมดเลย ค่ะแล้วตามด้วยโรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะยิ้มสวยๆเขียวแดงมาแล้วนะคะ
ขบวนรณรงค์หรือว่าขบวนแฟนซีนะครับ
ค่ะรวม
โรงเรียนเบญจมมหาราชรณรงค์เรื่องของการต่อต้านยาเสพติดนะครับ
ยาเสพติดค่ะ รวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดค่ะจากโรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ
มานะครับขบวนโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับรณรงค์ในเรื่องของรณรงค์ต่อต้านภัยยาเสพติดครับ
แล้วก็ไม่เอาบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
เป็นสิ่งที่ลูกๆเขาเรียกว่าไม่เอาแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่ ไม่เอาไม่สูบไม่เสี่ยงไม่เอาทั้งสิ้นยาเสพติดมะมะลิติมฤตยูร้ายฆ่าชีวิตด้วยนะ
ตามด้วยขบวนของโรงเรียนปทุมพิทยาคมครับขบวน To be number one ท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะครับตอนนี้ดูแลลูกๆเป็นอย่างดี
โรงเรียน ค่ะ ค่ะก็จะเคลื่อนเข้าสู่สนามตามลำดับนะคะ
ตอนนี้ท่านผอโรงเรียนมัธยมตะการพืชผลอยากกลับคืนโรงเรียนปทุมพิษนะครับเจ้านายเขตครับ ท่านบอกว่าท่านอยากกลับคืนครับเพราะฉะนั้นให้ท่านกลับคืนไปก็ได้นะครับ โรงเรียนปทุมพิทยาคมนะครับเจ้าของ To be number one นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานีเราเข้าร่วมการแข่งขันในทุกๆปีนะครับ
ค่ะแล้ววงต่อไปนะคะ
ขบวนต่อไปเป็นขบวนคณะสีเขียวครับ โดยวงโยธวาทิตของโรงเรียนมัธยมตะการพืชผลครับ ท่านผู้อำนวยการจิรายุทธอักษรพิมพ์ครับเป็นผู้อำนวยการ
ไปใหม่ๆนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไปยังไม่ได้นั่งเก้าอี้เลยครับ
ยังไม่ได้นั่งเก้าอี้เลยใช่ไหมคะ
เพราะว่ากลัวจะออกไปดูคนอื่นครับ
ค่ะ
มาด้วยริ้วขบวนที่สวยงามเลยครับ
โอ้โห สวยงามมากค่ะ
ด้วยคทากรจำนวน สี่ท่านนะครับคทากรนะ
สี่ท่านค่ะ
แล้วก็ตามด้วยวงด้วยชุดสีดำเทาครับ
ตอนนี้เรายังมีข้อมูลไม่ครบนะคะหากว่าโรงเรียนใดนะคะที่นำลูกๆเข้ามาร่วมกิจกรรมอยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ก็มาส่งข้อมูลได้ที่ฝ่ายพิธีการด้วยนะคะ
ในในส่วนกลางเรารับประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆรายการนะครับดังนั้นก็เรียนเชิญ
ค่ะ
คณะสีเขียวประกอบไปด้วยสหวิทยาเขตเขมราชธานีสหวิทยาเขตหอไตรและก็สหวิทยาเขตผาแต้มครั้บ
และจากเขตผาแต มค่ะ ยิ้มสวยๆค่ะพยากร
คทากรสวยหล่อทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
เขาเทียบเคียงเอานะครับในการคัดเลือกโดยไม่ได้คัดดูที่ผู้อำนวยการนะครับถ้าดูที่ผู้อำนวยการจะได้คทากรที่ไม่สวยไม่หล่อเท่านี้นะครับ
โอ้โหไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะสวยค่ะแล้วหล่อค่ะเหมือนท่านผู้อำนวยการนะคะท่านผู้บริหารนะคะ
ดูวงโยธวาทิตครับ
สวยหล่อแท้จริงค่ะ
วงโยธวาทิตสวยหล่อทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ ท่านผู้บริหารก็สวยหล่อเช่นกันค่ะ
ตามด้วยคณะผู้บริหารโซนอุบลเหนือครับ
โซนอุบลเหนือค่ะจากโรงเรียน
ท่านผู้อำนวยการนำโดยท่านผู้อำนวยการสมเกียรติสมคิดครับ
ค่ะ
ผู้ ท่านบอกว่าสีเขียวที่อยู่ข้างบนลงมาให้หมดครับ
อ้าวสีเขียวข้างบนนะคะยังมีอยู่นะคะ
ท่านผู้บริหารสีเขียวที่อยู่ข้างบนลงมาให้หมดครับ
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังนับว่าถึงสองร้อยคนหรือเปล่าด้วยนะคะ
สหวิทยาเขตหอไตร อ๋อแยกมาเป็นสหเลยครับหอไตรนำหน้าตามด้วยเขมราชธานีแล้วก็ผาแต้มครับ
อันนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจจาก ทุกคณะนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งไม่ได้เออเออโทษค่ะอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะคะแล้วก็คณะ
ครับ เขตมัธยมเราครับ
คณะท่านผู้บริหารทุกโรงเรียนแปดสิบเอ็ดโรงเรียนใช่ไหมคะ
โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตและท่านรองนะครับที่เป็นทีมบริหารแล้วก็
ค่ะ ท่านจารุวงศ์บุโต
เจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์
ใช่ค่ะ ท่านศึกษานิเทศทุกท่านท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านด้วยนะคะคุณครู
ใช่ครับ เป็นการส่งเสริมได้เป็นอย่างดีครับส่งเสริม
ใช่ค่ะคุณครู
ศักยภาพของโรงเรียน
บุคลากรและก็นักเรียนด้วยนะคะ
สำคัญอย่างยิ่งก็คือบุคลากรของ โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ เด็ก
ขบวนรณรงค์นะครับของ สหวิทยาเขตนะครับผาแต้มนะครับของโซนสีเขียวครับ
ขาแต้มค่ะ ค่ะและ
รณรงค์เรื่องยาเสพติดอ้าวมีทหารมาด้วยครับนี่
มีทหารค่ะเพราะว่า
ขอให้ระวังให้ดีนะครับ
ถ้ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทหารจะเข้าไปนะคะตอนนี้นะคะ
ทหารครับทหารก็คุมไว้ครับพี่
คุมไว้ค่ะ
ทหารก็คุมยาเสพติดข้างหน้าไว้
คุมไว้
คุมไว้ให้ดี
คุมไว้ให้ดีนะคะไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะไม่ว่าจะยาเสพติดแบบใดก็ตามค่ะ
นะครับ ตอนนี้ขบวนวงโยธวาทิตของคณะสีแดงครับ น่าจะน่าจะเป็นโรงเรียนเดชอุดมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
เป็นโซนอุบลใต้ใช่ไหมคะ
โซนอุบลใต้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นำโดยวงโยธวาทิตครับ อุบลใต้นี่วงโยธวาทิตเป็นของโรงเรียนไหนครับ
อ่า
ก็ยังไม่แจ้งข้อมูลใช่ไหม
ยังไม่ยังไม่ได้ข้อมูลค่ะต้องขออภัยด้วย
ยังไม่มีข้อมูลนะครับน่าจะเป็นโรงเรียนเดชอุดมหรือเปล่านะครับโอเคครับ
ค่ะเดชอุดมใช่ไหมคะ
วงโยธวาทิตของโรงเรียนเดชอุดมครับโดย
ค่ะโซนอุบลใต้ส่งข้อมูลมาแล้วค่ะเดินมาเร็วของเรานะคะวิ่งร้อยเมตรมาเลยนะคะ
อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการดรบุญธรรมกล้าหาญครับ
ค่ะ ค่ะ จากโซนอุบลใต้นะคะ
ประกอบไปด้วยมหาวิทยาเขต
โยธวาทิตจากโรงเรียน โซนอุบลใต้นะคะสามเขตวารินชำราบเดชนาอุดมแล้วก็น้ำนาบุญนะคะ
เดช เดชนาบุญ น้ำนาบุญนะครับสามมหาวิทยาเขตครับ
ใช่ค่ะวงโยธวาทิตได้รับความอนุเคราะห์จากท่านดรบุญธรรมทหารค่ะโรงเรียนเดชอุดมนะคะผู้ผู้ควบคุมวงคือคุณครูทศพรบุญชูนค่ะ
ครับ ตอนนี้ทุกขบวนเคลื่อนเข้าสู่สนามแล้วครับเป็นขบวนคณะสีที่สามแล้วนะครับ
ค่ะ ดรัมเมเยอร์ที่เห็นนะคะสวยงามและเข้มแข็งมากค่ะนางสาวสุชาดาพิมพ์บุญค่ะจากโรงเรียนเดชค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ครับต่อไปเราจะมีการประกวดวงโยธวาทิตด้วยนะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญนำเรียนท่านผู้อำนวยการเขตนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมีพิธีกร
ตอนนี้คณะผู้บริหารเขตดาว
ว่า
อุบลใต้ครับอุบลใต้ครับ
มาแล้วนะคะ
อุบลใต้จะไปนำขบวนแล้วครับ
ค่ะถ้าจะดีถ้าจะดีน่าจะมีผู้บริหารสถานศึกษาเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยค่ะ
ไปเรียก ต้องคัดเลือกครับต้องคัดเลือก นะครับตอนนี้ประชากรแต่ละโรงเรียนนะครับของแต่ละขบวนนะครับผู้บริหารถ้าพร้อมนะครับในทุกๆขบวนสีนะครับในทุกๆโซน
ค่ะอุบลใต้ที่สีแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลังจากนักกีฬาทุกขบวนเข้าสู่สนามแล้วท่านสามารถไปตั้งขบวนหน้าขบวนนักกีฬาของแต่ละคณะสีได้เลยนะครับท่านผู้บริหารและก็บุคลากรนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ
คณะสีแดงนะครับ โดยโรงเรียนเดชอุดมครับวงโยธวาทิต
ขออนุญาตนะคะผู้ควบคุมเครื่องเสียงนะคะฝ่ายเทคนิคของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะขออนุญาตท่านมาที่เครื่องเสียงด้วยนะคะ
ครับตอนนี้ท่านท่านไปอยู่ในไม่ทราบ
ค่ะเพราะว่าไมค์รู้สึกว่าจะจะขาดแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับท่านดรอนุญาตจำประจำครับเรียนเชิญด้านบนนะครับเรียนเชิญด้านบนนะครับ เริ่มแปลอักษรครับตอนนี้เริ่มแปลขบวนนะครับ
ค่ะ แต่ แต่ขบวนโชว์เลยนะคะ
อ่าแปลขบวนโชว์ได้เลยนะครับ
อ้าว
วันนี้อะไรที่ท่านไม่เคยได้เห็นก็จะเห็นครับ
ก็จะได้เห็นค่ะ เป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยลูก
เราจะได้เห็นศักยภาพของลูกๆนักเรียนของเรานะครับในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสู่สายตาทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีขบวน color guard มาด้วยนะคะขบวน color guard ด้านหลังนะคะวงโยธวาทิตนะคะซึ่งขณะนี้กำลังแปรขบวนอยู่รวมถึงขบวน color guard นะคะกำลังทำการโชว์ให้เราดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้เดินสวนสนามแล้วก็โชว์ท่านประธานในอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขบวนคณะสีแดงครับอุบลใต้สาวิยเขตวารินสาวิยเขตเดชนาอุดมแล้วก็สาวิยเขตน้ำนาบุญครับ ท่านผู้บริหารของโรงเรียนในสังกัดทั้งสามสาวิยเขตตอนนี้นำขบวนมานะครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห ไม่แพ้เลยนะคะ
แสดงถึงศักยภาพความพร้อมเลยตาม
ผู้บริหารก็ดีสุดๆหล่อ
ตามด้วยตามด้วยคุณครูบุคลากรของสหทั้งหมดเลยนะครับ
ร่วมคณะคุณครู ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขบวนรณรงค์มาเยอะมากค่ะรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดค่ะ
แล้ว ขบวนรณรงค์โดยโรงเรียนลือคำหารวารินชำราบครับนี่ มารณรงค์ในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดครับ
ค่ะแล้วก็ของโรงเรียนหารวารินชำราบจะเด่นในเรื่องของ To be number one ด้วยนะคะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ
ตามด้วยขบวนนักกีฬาครับ แต่ละขบวนเรามีเกณฑ์ว่าจะต้องไม่น้อยกว่าสองร้อยคนนะครับ
สองร้อยค่ะกองทัพนักกีฬาวันนี้น่าจะมากกว่าสองร้อยนะคะท่าน
บุคลากรทั้งหมดรวมแล้ววันนี้น่าจะพันกว่าคนนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันใน
ต่อ ต่อโซนใช่ไหมคะ
ทั้งสี่โซนนะครับ
ทั้งสี่โซนค่ะ ติดโรงเรียนมาเลยก็มีนะคะ
ครับผม
ค่ะโรงเรียนสำโรงวิทยาคารค่ะมานะคะ
ตามขบวนธงด้วย ด้านหลังโดยโรงเรียนสำโรงวิทยาคารนะครับ ตามมาด้วยโซนสุดท้ายครับโซนคณะสีเหลืองครับนำวงดุริยางค์เรือโยธวาทิตโดยโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวัน
ค่ะ
โดยท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีบรรจงดอกอินครับ
ดรัมเมเยอร์ค่ะดรัมเมเยอร์รอวงโยธวาทิตด้วยนะคะ
หมดสิทธิ์ครับวันนี้หมดสิทธิ์ห้ามพูดครับห้ามพูดครับ โรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันนะครับนำขบวนมานะครับ
ต่อไปเป็นโซนอำนาจเจริญนะคะ
ใช่ครับ
สหวิทยาเขตมิ่งมงคล สหวิทยาเขตปทุมราชานุมาน สหวิทยาเขตพระศรีเจริญ และสหวิทยาเขตเทพนิมิตรค่ะ
จำนวนสี่สหวิทยาเขตด้วยกันครับขบวนธงของโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ตามด้วยขบวนคณะครูบุคลากรผู้บริหารของ อำนาจ